สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ในสู่เกม Roblox นะครับ วันนี้อยู่ใน map Pet Simulator นะครับ ใช่ฮะ อันนี้เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะ อัปเดต Space อัปเดต Tech World นะครับ โห เยอะมากเลยฮะ ดูดิ มี Pack Collect ที เอส ซี นะครับ อัปเดต Boost อีก อัปเดต Achievement A เอ เอ เอฟ เค Chest นะครับ มีอะไรก็ไม่รู้เพชรยี่สองตัว เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห ถือว่ายิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ นะฮะ อันนี้คือโลกสวรรค์ที่เราเล่นไปนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ โลก Tech อัปเดตใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวนะ มันมี question mark ตรงนี้ ไปดูดิ Fantasy World Fantasy World อ่า ปกติดี Tech ก็จะอยู่โลกไอ้น้ำแข็งน่าจะประมาณ Winter ก่อน Winter ดิ ใช่ไหม อ่า นี่ไง เจ็ดจุดห้า billion นะครับ นี่ผมฟาร์มมาหน่อยแล้วนะฮะ โอเค นี่ โอเค เปิดเลย เรียบร้อยนะครับ ผมฟาร์มมาหน่อยแล้วนะฮะ มันก็เลยไปโลกต่อไปได้นะฮะ โอเค ไป Space World กัน Tech World Tech World นี่เข้ามาแล้วนะฮะ อ่า ก็จะปลดล็อก สองโลกแรกนะฮะ Tech Shop กับ Tech City นะครับ เราจะมี หนึ่งพัน Tech นั่นเอง Tech Coin นะครับ เป็น Tech Coin นะฮะ อ่า นี่ฮะ มีสัตว์นะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะ นี่แมวหมา กระต่าย มังกร นี่ฮะ โอ้โห ดู ดูดิ ผมจะกดทีแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะฮะ อ่า ขออันนี้ก่อน สองร้อยห้าสิบล้าน โอ้ ก็ไม่ได้แย่ดีว่ะ แต่มันเป็นเงินของโลกนี้นะ ก็ฟาร์มก็ไม่นานนะ ของผมใช้เป็นเรนโบว์ตัวโลกสวรรค์เนี่ย โลกเก่าอ่ะ เออ ห้าหมื่นแป๊บเดียวเองฮะ ห้าหมื่น ใช่ ห้าหมื่น เดี๋ยวฟาร์มแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ไปเอได้นะฮะ โอเค เราสามารถซื้อ Tech X ได้แล้วนะครับ แต่ผมขอซื้อพื้นที่ก่อนนะฮะ ขอซื้อ เอ่อ อันนี้ก่อน มัน new upgrade new upgrade นี่ผมลองไปดูก่อนนะที่ forest นะครับ เพิ่มมีอัพ อัปเกรดใหม่ๆ ผมว่าน่าจะเป็นอัพ อัปเกรดใหม่นะครับ ขอลองไปดูก่อนว่าเป็นอัปเกรดใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะครับ ไม่มีอัปเกรดอะไรใหม่ๆนะครับ แต่ผมลืมไป เออ รับ รับของ ใช่ อย่าลืมนะฮะ ไปรับของ รับของกันด้วยนะฮะ นี่ เอ้ย เดี๋ยว ทำไมเพชรเราได้น้อยลง มี triple damage ฮะ Damage คูณสามนะครับ ก็คือเราจะตีแรงขึ้นคูณสามประมาณนั้น ว้าว น่าสนใจมากเลยนะฮะ โอเค ผมขออนุญาตฟาร์มก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปโลกนู้นกันนะฮะ แล้วพอไปโลกนู้นเราฟาร์มสักพักเลยจะมาเปิดเหรียญกันนะฮะไอเปิดสัตว์เลี้ยงกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไปเลยฮะ โอเคนะฮะ ก็กลับมาแล้วนะฮะ กด เอฟ สี่ มันติด command อะนะฮะ นี่ฮะ ก็ เอ่อ ห้าหมื่นนะครับ Tech Coin แล้วนะครับ เปิดพื้นที่ฮะ นี่ เป็นโลกที่มีอยู่ตอนนี้เลย Dark Tech นะ โลกที่มีปัจจุบันตอนนี้นะฮะ นี่ ดูดิ มันตีแรงขึ้นหรือไม่ มันก็ไม่ได้แรงมาก นี่ อ๋อ Make Dark นะครับ Make Dark ใช้ Rainbow นะครับ โอ้ มันทำนานมาก ใช้ห้าชั่วโมงนะครับ ผมบอกแล้วว่าอะไรมัน ผมรู้เลยว่าอะไรมันต่อจาก Rainbow นะ เพราะผมเคยเห็นในภาคหนึ่ง Quick Sim ภาคแรกนะครับ นะฮะ อัปเดต A A F K นะครับ เอ่อ กล่องนะครับ เชส เราสามารถ เอ เอฟ เค มาได้แล้วนะครับ ถือว่าดีอยู่ แต่โลกนี้ยังไม่มีกล่องใหญ่ๆที่เรามานั่งตีนะครับ นะฮะ โอเค ผมก็ตัก คือดูจากโลกแล้วเนี่ยว่าเท่มากเลยนะ นะฮะ เป็นโลกเทคโนโลยีนะฮะ โลกอวกาศแล้วแหละนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ขออนุญาตตัดคลิปไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องกันนะครับ นะฮะ อ่า เปิดสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะฟาร์มไปถึงสักพักหนึ่งนะครับ โอเค ขออนุญาตตัดคลิปนะครับผม โอเคนะฮะ กลับมาแล้วนะ ฟาร์มประมาณนี้พอแล้ว ผมมาดู เอ่อ สัตว์เลี้ยงก่อนนะฮะ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ พื้นฐานดีนะฮะ ตัวนี้นะครับ เอ่อ มิเทล มิเทียม X นะครับ อันนี้มี Tech X นะฮะ หมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Titanium X แล้วก็ Dark Tech X ก็คือโลกที่เราไปเมื่อกี้นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนโลกปกติแหละ แต่มันเป็นแค่เทคโนโลยี เพิ่มขึ้นแค่นั้นนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าความโหดจะขนาดไหนนะ จะต้องลองมาเปิดดู อีลองเปิดดูก่อนนะครับ จะลองเปิดแบบกากๆดูก่อนนะฮะ วันนี้ไม่ได้ใส่ Super Lucky นะ จะได้ Cyber Cat มาดู Cyber Cat กัน Cyber Cat หนึ่งล้านต้นๆนะครับ ถ้าหนึ่งล้านต้นๆสำหรับผมนะ ผมเอาประมาณ Titanium X หรือไม่ก็ Dark Tech ดีกว่า หนึ่งล้านเหรอ แต่ว่าถ้าจะเหมาะสำหรับผมนะไว้สะสมสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวขอดูกันนะสะสมสัตว์เลี้ยง นี่ฮะสะสมสัตว์เลี้ยงแบบว่า เก็บสัตว์เลี้ยงให้ครบนะฮะสองร้อยห้าสิบตัวผมเก็บแล้วนะครับร้อยห้าสิบตัวจะได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มมาหนึ่ง ช่องนะครับคือใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มที่หนึ่งช่อง ซึ่งผมเนี่ยเอ่อมีแล้วไงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงหลากหลายนะที่เราสะสมอะนะฮะทำเป็น rainbow บ้างทำเป็น golden บ้างอะไรประมาณนี้ ฮะนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นโลกล่าสุดเลยนะฮะ โอเค เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้จบแล้วนะฮะเดี๋ยวว่าต้องฟาร์มอีกหน่อยเลยนะฮะฟาร์มอีกเยอะเลยนะครับผม เพื่อ เออ จะไปโลกนู้นนะครับ ใช่ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปโลกนู้นคือจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วไปเปิดกล่องนะฮะ ไปตีกล่องเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วมาเปิดสัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็ผมอาจจะ ไปเปิดสัตว์โลกสวรรค์ให้เยอะกว่านี้นะครับเพื่อมาทำเป็น rainbow เยอะนะเพื่อไปทำเป็นเออไอไอตัวม่วงๆเนี่ยนะครับ ตัวม่วงนี้น่าจะแรงกว่า rainbow อยู่แล้วนะครับ นะฮะใช่ฮะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะปรับ damage ให้ rainbow มันกากลงไงไม่รู้นะครับผมมองดูดิ มันดูอืดๆมากขึ้นนะฮะปกติแล้ว rainbow นี่ตีแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวไอตัว billion นี่แตกแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันอืดลงเลยครับเขาน่าจะปรับไปให้มันแบบเก่งขึ้นมากกว่านี้ นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ